มาวันนี้พามาดูวิธีการ ถอดแอร์แบบเก็บน้ำยาโดยไม่ง้อช่างนะครับ วันนี้หาช่างไม่ได้ ก็เลยถอดเอง ไปดูกัน อันดับแรกนะครับ นี่นะครับ เครื่องอยู่ที่สูงด้วย อ่า ก็เปิดฝา เปิดฝา circuit ออกมานะครับ จะมีหน้าตาเป็นแบบนี้ มีหน้าตาเป็นแบบนี้ ดูจากดูจากเส้นนี้นะครับ มันจะมีสองท่อเห็นไหมครับ มีท่อเล็กกับท่อใหญ่ ท่อเล็กเป็นท่อฉีดนะครับ ท่อฉีดก็คือฉีด ฉีดน้ำยาออกไป ท่อใหญ่คือท่อดึงกลับ ดึงน้ำยากลับมาจากคอยล์เย็นนะครับ ตรงเนี้ยมันไว้ไว้เป็นหัว service นะครับ ก็เปิดออกมา จริงๆไม่ได้เปิดง่ายขนาดนี้ครับ ผมเปิดไปแล้ว อ่ะนี่ เปิดมางี้ อ่ะ แอร์เปิดอยู่นะครับ ตอนนี้เปิดแอร์อยู่ เสร็จปั๊บเนี่ยในนี้มันจะมีหกเหลี่ยมอยู่ มีหกเหลี่ยมอยู่ เดี๋ยวเราจะใช้วิธีการปิดนะครับ ปิดหัวฉีด ปิดหัวฉีดก่อนนะครับ คือฉีดเนี่ยไอหัวที่มันฉีดออกไปเนี่ย เดี๋ยวเราจะปิดไอหัวที่ฉีด เพื่อให้มันดูดน้ำยาดึงกลับมา เก็บไว้ในหม้อต้มนะครับ วิธีการก็คือนะครับ เราจะปิดนี้ก่อน ปิดเส้นเล็กก่อน ปิดน้ำยานะครับ ปิดน้ำยาให้ฉีดออกไป อ่ะเดี๋ยวนะ มือเดียวด้วยกู อย่างแข็ง ปิดนี้ เอาแค่พอสุด พอตึงมือ แล้วก็สักประมาณหนึ่งนะครับ แป๊บหนึ่ง แป๊บเดียว อ่ะ แล้วเราก็ ปิดอันที่สอง อ่ะ ปิดหัวดูด อ่ะ พี่ชอปิดแอร์เลยครับ เนี่ยครับ เท่านี้ครับ เราก็เก็บน้ำยาได้แล้วครับ แล้วก็ที่เหลือเราก็แค่ตัดสายออก ตัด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  เอาไปติดใหม่ ได้แน่นอนครับ มีทริคอีกนิดนึงนะครับ เพื่อนๆครับ อันนี้คือคอยล์เย็นที่ถอดออกมานะครับ เวลาคนตัด ตัดท่อคอยล์เย็นนะครับ อย่าตัด อย่าตัดข้างในนะครับ อันนี้เขาเรียกว่าข้างใน คือมันจะติดกับตัวคอยล์เย็น ให้ตัดนอกแป้นออกมานะครับ นี่ ให้ตัดนอกท่อออกมา ตัดออกมางี้ สักประมาณ เนี่ยครับ นี้สอง สองสามนิ้ว เพื่อที่จะไว้ต่อได้นะครับ เวลาช่างเขามาติดตั้งเขาจะเปิดตรงนี้ออกนะครับ แล้วก็ตีหัวท่อใหม่ มาให้ทำงานได้เลย แต่ถ้าคุณตัดตรงนี้เมื่อไหร่นะ งานใหญ่แน่นอน